อันนี้ขนมขออนุญาตใช้คำว่ามันเป็นข้อจำกัดของเทคโนโลยีนะคะ โอเค เรามาที่
ส่งลิงก์ให้ที่ไหน
ไฟล์ที่เปิด ส่งลิงก์ให้ที่แชทเมื่อกี้ข้างบนค่ะ เลื่อนขึ้นไปได้เลยนะคะโอเค อันนี้คือไฟล์ที่ขนมโหลดมาแล้วนะคะ แล้วก็เลือกติดตั้ง เลือกติดตั้งนะคะ ก็รอให้มันติดตั้ง โอเค โอเค ขนมส่งลิงก์ใหม่นะคะ เมื่อกี้ไปเลือกทูแค่ที่ธรรมชาติก็เลยทุกคนเลยไม่เห็น อันนี้คือส่วนของ Mobile App ที่พอเราเวลาเราติดตั้งมาแล้วนะคะ แอปก็จะถามถึงว่าเราจะ ใช้แอปพลิเคชันนี้ในการบันทึกข้อมูลใช่หรือไม่นะคะ ก็กดยินยอมไปนะคะทีนี้อย่างที่เราบอกค่ะ ตัวเวอร์ชัน 1.0 จะมาช่วยเรื่องแก้ไขในการที่เราจะ เลือก location อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องนี้ ถ้าพี่จะให้ Mobile App เลือก location อัตโนมัติ พี่ต้องอนุญาตกันนะคะ คลิกอนุญาตนะคะ โอเค พออนุญาตเรื่อง location เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าภาพถ่ายหรือวิดีโอหรือภาพที่จะนำเข้าภาพครัวเรือนนะคะ อนุญาตด้วยไหม กดอนุญาตนะคะ พอกดอนุญาตเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมาขึ้นที่ให้เราเข้าสู่ระบบนะคะ ก็ทำการล็อกอินเหมือน การใช้งานทั่วๆไปเลย เริ่มต้นจากการใช้งาน นะคะขนมจะล็อกอินด้วย user ขนมเอง พอล็อกอินมาปุ๊บเขาก็จะถามว่าโอเคเราจะเข้าสู่ผู้อาสาแล้วนะคะ ก็แค่กดตกลง แล้วก็เลือกนะคะว่าเราจะเก็บกชช2ข้อหรือจปฐนะคะขนมเลือกที่จะ เก็บจปฐ ขนมก็มาเลือกบันทึก เขาก็จะให้เราเลือกพื้นที่ที่เราจะจัดเก็บนะคะ อย่างขนมสมัครเป็นอาสาที่ฉะเชิงเทราขนมก็เลือกไปเลยว่าขนมจะ ดูหมู่บ้านไหนนะคะ สังเกตนะคะที่มี2แถบนะคะ มี2แถบคือยังไม่ได้อัปโหลดกับอัปโหลดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สถานะเราจะยังไม่ได้ทำการอัปโหลดนะคะอันนี้คือสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็น Mobile App Web App หรือ Windows App เงื่อนไขคือเหมือนกันว่ายังไม่ได้อัปโหลดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาบันทึกครัวเรือนใหม่ สมมุติว่าใครยังไม่มีครัวเรือนใหม่เลย ก็มาบันทึกครัวเรือนใหม่ได้ อย่างนี้จะเห็นว่านายศักดิ์ชัยสุวรรณทะที่ขนมคีย์ไว้อะค่ะ มันยังฟ้องข้อมูลไม่ครบถ้วน กรุณากรอกข้อคำถามนะคะ เราก็มาใช้การดูหรือแก้ไขตัวนี้เพื่อที่จะไปแก้ไขข้อมูล หรือจะบันทึกครัวเรือนใหม่ นะคะ อันนี้ตามเงื่อนไข คราวนี้ กลับไป ขนมขออนุญาตใช้เรื่องที่จะไปแก้ไขนะคะ เพราะขนมสร้างไว้แล้ว พอเราจะไปแก้ไขปุ๊บ มันก็จะมีส่วนให้เราแก้ว่าเราจะแก้หน้าปกไหม แก้ข้อมูลสมาชิก บันทึกคำตอบหรือภาคผนวกก็แล้วแต่ ขนมขออนุญาตไปที่แก้ไขหน้าปกก่อนนะคะ ก็ไปเช็คว่าเรามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง location สมมุติว่าขนมลบออกก่อน ลบ location ถ้าเราเป็นเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ โอเค เราก็มาใช้วิธีการว่า กดเลือก location นะคะ มันก็จะมาละติจูดลองติจูดให้ หรือพี่จะใช้วิธีการพิมพ์เอาก็ได้อะเรารู้แล้วว่า 13.77529 ก็พิมพ์เอา ลองติจูดก็พิมพ์เอา ถ้าสมมติว่าเราไปเก็บมือมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาใช้วิธีการพิมพ์เอานะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ ว่าเราจะเอาไฟล์จากการถ่ายรูปหรือไฟล์ที่มีในเครื่องขนมขออนุญาตเลือกรูปที่มีในเครื่องเนาะ แล้วก็ปุ้มไปไปเอารูปนี้มา ปึ๊บค่ะ มันก็จะขึ้นเลยว่าเราเลือกจากรูปชื่อนี้มานะคะ แล้วก็มากดถัดไป อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่จะต้องกรอกเรื่อง ที่ดินทำกินอะไรเงี้ยค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ อันนี้ขนมบันทึกตัว หน้าปกเรียบร้อยแล้ว ต่อไป มีข้อมูลสมาชิกหรือเปล่านะคะถ้ามีสมาชิกเพิ่มมากกว่าหนึ่งก็มาเพิ่มสมาชิกเอา อย่างกรณีนี้ขนมขออนุญาตไปว่าขนมไม่มีสมาชิกเนาะขนมไปบันทึกคำตอบ อันนี้จะเป็นคำตอบ 32 ข้อที่เราจะต้องตอบให้ครบนะคะ แล้วก็ไปตอบพร้อมๆกันนะ อันไหนที่มันไม่มีในระบบ มันจะ default ให้ไม่ต้องกรอกอยู่แล้ว อย่างเงี้ยไม่มีเด็กแรกเกิด เพราะว่าเมื่อกี้ศักดิ์ชัยสุวรรณทาอายุ 40 กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับคำถามที่มันไป support คนที่ไม่มีในนั้นมันก็ไม่ต้องตอบนะคะ มันจะ default ให้เลยไปหน้าอื่น นะ ขออนุญาต ใส่ไปก่อน นะคะ อย่างนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีคำว่าบันทึกกับถัดไปกับก่อนหน้า ถ้าเราไม่ make sure ในแต่ละข้อนะคะ ให้กดบันทึกก่อนกดถัดไป นั่นหมายความว่าสมมุติว่าเราคีย์ไปแล้วถึงข้อที่ 20 แล้วเราจำเป็นจะต้องปิดเครื่องก่อน โดยที่เก็บไม่เสร็จ ให้เรามากดบันทึกตรงกลางไว้ก่อนนะคะ นั่นหมายว่าพอวันรุ่งขึ้นเรามาเปิดข้อมูลครัวเรือนนี้ค่ะ เราจะสามารถ ตอบข้อ 21 ต่อได้เลย เพราะฉะนั้น1ถึง20 ก็จะถูกบันทึกให้เราแล้วนะคะ โอเค ก็มาติ๊กเลือก อื่นๆไม่เอา อันหนึ่งคน โอเค ไปไหมไปหนึ่งคน ถ้ามันไม่ขึ้นให้กดถัดไปอะค่ะ ให้เราย้อนกลับไปดูคำตอบได้เลยนะคะ มันจะต้องมีข้อใดข้อหนึ่งที่ยังไม่ตอบแน่นอน อย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีคำถามว่าพี่ใช้ Mobile App แล้วตอนที่ บันทึกข้อมูลหน้าปกครัวเรือนทำไมถัดไปไม่ได้ ทั้งที่ เราบอกกันว่า location เราข้ามได้ รูปภาพเราข้ามได้ คือทุกคนจะไป point ตรงที่ว่าอ๋อหรือไม่ได้ใส่ location หรือไม่ได้ใส่ภาพครัวเรือนที่จริงไม่ใช่นะคะ มันมีคำถามที่มันถูก default ด้วยกากบาทสีดอกจันสีแดงเป็นค่า default ว่าข้อมูลตรงนี้ต้องมี มันถึงจะยอมให้ถัดไปนะคะ ได้รับการตรวจทุกคน ไม่ได้ออกกำลังกายเลยหนึ่งคน มีความมั่นคง เพียงพอนะคะ เพราะเราจะเห็นว่าถ้าเราไม่ติ๊ก สักอันหนึ่งที่มันจะบังคับให้ตอบปุ่มถัดไปมันจะไม่ให้กดถัดไป ปุ่มบันทึกก็จะไม่ให้กดบันทึกนะคะ เพราะฉะนั้น ดูดีๆค่ะว่าคำตอบเราครบไหม โอเคไม่ถูกรบกวนไม่ถูกรบกวน เหมือนมีใครลืมปิดไมค์หรือเปล่าคะ
รหัสของอำเภอว่ารหัสก็ต้องเหมือนต้องแขกไปเขาที่ประตูต้องแต่รหัสอำเภอ
อันนี้ก็ใส่รายได้ไปนะคะ ค่าใช้จ่ายในแต่ละเรื่องไป ไม่มีเงินกู้ ก็เลือกไป ไม่มี
มีลิงก์ให้ดูผ่านยูทูบไหมครับ มีถ่ายทอดสดครับ
เดี๋ยวขนมจะมีไฟล์วิดีโอที่ record จากการ conference วันนี้นะคะทำเป็นลิงก์ส่งให้นะคะ ปกติซูมมันบันทึกได้อยู่แล้ว แล้วก็มีลิงก์ให้ไปดาวน์โหลดเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีนะคะเรื่องคำถามเรื่องโควิด ก็ไปตอบเรื่องภาคผนวกนะคะ แล้วก็เลือกผู้ให้ ข้อมูลนะคะอันนี้ล่าสุดขนมเพิ่มเติมเรื่องผู้ให้ข้อมูลมานะคะ
ตัวโอ
แล้วก็ต้องติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กยินยอมที่จะให้กรมการพัฒนาชุมชน หรือหน่วยงานรัฐนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะคะ แล้วก็กดบันทึก อันนี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นของการ บันทึกนะคะทีนี้พอเราบันทึกเสร็จแล้วค่ะ เรากลับมาดูที่หน้าหลักเรา ค่ะมาดูที่เราบันทึก เห็นไหมคะว่าสถานะตอนแรกอะค่ะ มันจะขึ้นว่า ยังไม่พร้อมเนื่องจากยังไม่ตอบอะไรก็ว่าไป มันจะเปลี่ยนเป็นรออัปโหลดแล้ว อันนี้ขนมบันทึกใน Mobile App นะคะ อันนี้ขนมจะแสดงให้พี่ดูว่า แล้วพอพี่บันทึกใน Mobile App แล้วอะยังไม่อัปโหลดเนี่ย พี่ไปเปิดใน web app พี่เห็นไหมขนมก็ ออกจาก Mobile App จึ๊บ แล้วขนมก็ไปเปิดเว็บ
เอาเด็กมาด้วยเหรอ
ที่ขนมบอกก่อนหน้านี้ว่า mobile กับ web app มันจะ support ซึ่งกันและกัน
เอาเบิร์ต ถ้าเราจะออกจากระบบซูมเราทำยังไงอ่ะ
นะคะ เราก็ มาเข้าเว็บตึ๊บ
เราเข้าประชุมกับเขาอยู่เราจะออกเราไม่เข้าเราประชุมแล้วนี่
มีพี่ท่านไหนลืมปิดไมค์ไหมเอ่ย เราก็มา login เข้าเว็บ ขนม login เข้าเว็บ แล้วก็ โอเค ซึ่งนะคะ เราก็มาเลือกดู
ถ้าหากเขาล็อกอินแล้วรหัสได้สำเร็จครับ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมคะว่า พอขนมอะบันทึกใน Windows ใน Mobile Application ปุ๊บอะค่ะ ขนมมา login หน้าเว็บ ขนมก็เห็นข้อมูลเหมือนกันนะคะว่า คีย์สุวรรณทะเรียบร้อยรอการอัปโหลดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราอัปโหลดนี่เลือกเสร็จแล้วเราก็ติ๊กเลือกทำการ อัปโหลด เรียบร้อยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการอัปโหลดเรียบร้อย อ่ะโอเค อ๋อเพราะว่าต้องรอพรุ่งนี้นะคะ รอหลัง 24 นาฬิกา ถึงจะหลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือการใช้งานบน Mobile App หรือ Web App ทำเหมือนกันนะคะ